สวัสดีค่ะครูอิ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะครูปูค่ะ
วันนี้เรามาพบกับวิชาดนตรีอีกแล้วนะคะ
ดนตรี
ในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรนั้นนะคะ ให้เด็กติดตามชมได้เลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเวลาเดินเข้ามาห้องดนตรีแล้วก็นั่งลงคุณครูขวัญพาร้องเพลงอะไรที่ทำมือแบบนี้ จำได้หรือเปล่านะเพลงอะไรนะคะคุณครูพึ่ง
เพลงมาเรียนดนตรีค่ะครูขวัญ
ใช่แล้วเพลงมาเรียนดนตรีเดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงมาเรียนดนตรีแล้วก็ขยับมือตามคุณครูขวัญกับคุณครูพึ่งนะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เตรียมตัวเลยนะคะ และก็เอามือขึ้นมาไว้แบบนี้ เตรียมตัวยกไปด้านนี้กันนะอ้าว
มามามา
เตรียม
มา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 เรียนดนตรี
ยืดไปข้างหน้าค่ะ
มามามา มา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 เรียนดนตรี
เอาชูมือขึ้นบน
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างๆเหมือนเดิม
มามามา มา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 เรียนดนตรี
คราวนี้ตบมือนะคะ
ดนตรีช่างไพเราะจัง ดนตรีสนุกคลื่นเพลง พวกเราขับกล่อมเสียงเพลงมาร้องบรรเลงดนตรี
เอามือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยลูก
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างหน้าค่ะ
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างบนค่ะลูก
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปด้านข้างนี้ไหม
มามามา มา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 เรียนดนตรี
โอเคค่ะ
ที่แล้วคุณครูพาเด็กๆไปวอร์มเสียงนะคะ มีทั้งหมด 5 คำด้วยกัน มีคำว่าอะไรบ้างคะ มา เม มี โม มู เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาเสียงนี้นะคะคุณอิม
ค่ะ
ฟังค่ะ มาเมมีโมมูสองสามร้อง
มาเมมีโมมู
ฟังมาเมมีโมมูสองสามร้อง
มาเมมีโมมู
ฟังมาเมมีโมมูสองส มร้อง
มาเมมีโมมู
ฟังมาเมมีโมมู2 3ร้อง
มาเมมีโมมู
ฟังมาเมมีโมมู สุดท้ายแล้วนะคะ
มาเมมีโมมู
หลังจากที่เราได้ไปทำการวอร์มเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เราจะมาฝึกร้องคอร์ด and เบสกันค่ะ ในรอบที่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้ร้องเป็นคอร์ดและก็เบสหายไปเป็นบางคำตามคุณครูพึ่งแล้วนะคะ รอบนี้คุณครูปูก็จะหายไปบางคำเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้เด็กช่วยเติมคำที่หายไปด้วยนะคะคุณอิม
ได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มร้องกันเลยค่ะ ฟังนะคะ โด มี ร้อง
โดมีโซ
ฟัง โด ฟา ร้อง
โดฟาลา
ฟัง ทีฟา ร้อง
ทีฟาโซ
ฟัง โด มี ร้อง
โดมีโซ
ฟา โซ ร้อง
ฟาโซ
โด โซ ร้อง
โดโซ
โซ โด ร้อง
โซโด
ฟา โด ร้อง
ฟาโด
ในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ เราไปร้องโน้ตเพลง Jingle Bell ตามคุณครูแล้ว คราวนี้รอบนี้เรามาลองร้องพร้อมกันดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มร้องกันเลยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ มี มี มี
มีมีมี
มี โซ
โดเรมี
ฟา ฟา ฟา
มีมีมี
เร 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 มี เร โซ มี มี มี
มีมีมี
มี โซ
โดเรมี
ฟา ฟา ฟา
มีมีมี
โซ โซ ฟา เร โด
เป็นยังไงกัน พึ่งก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ปิ๊ง นั่นก็คือเจ้าหนอนตัวโน้ตนั่นเองอ่ะลักษณะของเจ้าหนอนตัวโน้ตเป็นยังไงคะครูหยิม
เป็นตัวยาวๆเป็นปล้องๆอย่างนี้เลยค่ะ
สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
ลักษณะของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบทานอะไรคะคุณครูหยิม
ทานใบไม้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ
เด็กๆคงเคยเห็นกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังนิทานแล้วไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ
ณ ชายป่าแห่งหนึ่งในเมืองดนตรีแลนด์ ซึ่งอุดมไปด้วยต้นไม้และสัตว์ต่างๆมากมาย เมืองดนตรีแลนด์เป็นเมืองแห่งเสียงดนตรีที่มีเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่รักและชอบในเสียงดนตรี สัตว์ทุกๆตัวต่างพากันร้องเพลง เล่นดนตรี และเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน โดยมีเจ้าแมวที่ชื่อว่าโดเรคอยดูแล
มามามา มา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  มาเรียนดนตรี ว้าว ป่าแห่งนี้มีแต่เสียงเพลงฉันมีความสุขจริงๆเลย
แมวโดเรมีหน้าที่หลักคือฝึกสัตว์เหล่านั้นให้ร้องและเต้นไปตามจังหวะเสียงเพลงให้ตรงจังหวะ จะได้ร้องเพลงเก่งเหมือนพี่ๆอนุบาล และเจ้าสัตว์ตัวแรกที่แมวโดเรสอนให้ร้องและเต้น นั่นก็คือหนอนน้อยนั่นเอง เจ้าหนอนน้อยตัวนี้มีชื่อว่าตัวโน้ต เป็นหนอนที่รักและชอบในเสียงดนตรี เจ้าหนอนตัวโน้ตเวลาไปไหนมาไหนก็จะใช้วิธีคลานไปยังที่ต่างๆ ถึงแม้ว่าเจ้าหนอนตัวโน้ตจะคลานช้ามากๆ และไม่เคยไปทันเพื่อนๆ สัตว์ตัวอื่นๆเลย แต่ เจ้าหนอนตัวโน้ตก็ไม่ได้รู้สึกน้อยใจหรือเสียใจเลย เพราะขณะที่เจ้าหนอนตัวโน้ตคลานไปนั้น เขาใช้เวลาในการแต่งเพลงและร้องเพลงอย่างสนุกสนานนั่นเอง
หนอนตัวน้อยตัวนิด คลานไปทีละนิด ถึงจะช้าไปนิดแต่สุขใจ กระดึบกระดึบ ว้าวว้าวได้แล้วหนึ่งท่อน ชวนพี่พี่อนุบาลร้องตามดีกว่า พี่พี่อนุบาลครับพี่พี่อนุบาลช่วยหนอนโน้ตร้องเพลงหนอนกระดึบกระดึบหน่อยได้ไหมครับหนอน โน้ตไม่อยากร้องคนเดียวช่วยหนอนโน้ตหน่อยนะ นะ นะพี่พี่อนุบาลได้ไหมครับ เย้เย้เย้ ดีใจจังเลยที่พี่จะช่วยหนอนโน้ตร้องและก็เต้นไปกับเพลงที่หนอนโน้ตแต่งด้วย ถ้าอย่างนั้น พี่พี่อนุบาลไปฝึกทำท่าและร้องเพลงไปกับหนอนโน้ตเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเต้นกับเจ้าหนอนตัวโน้ตหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกท่าพร้อมครูอิ๋มเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กนำมือขึ้นมาเลยชึบ ทำเป็นโค้งๆนะคะ นับ 1 2 3 พร้อมกันค่ะ 1 2 3 ตบมือ ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 ตบมือ อีกรอบค่ะ 1 2 3 ตบมือ แล้วมือชี้หาตัวเองแบบนี้เลย แล้วก็มือเท้าตัวเอวนะคะทำท่ากระดึบกระดึบพร้อมกันค่ะ กระดึบกระดึบกระดึบอีกรอบค่ะ กระดึบกระดึบกระดึบเดี๋ยวเราไปร้องเป็นเนื้อเพลงกันใช่ไหมคะคุณครูพึ่ง
ใช่ค่ะคราวนี้นะคะ เด็กๆเอามือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่พูดตามคุณครูพึ่งนะคะหนอนตัวน้อยตัวนิดตบมือคลานไปทีละนิดตบมือค่ะถึงจะช้าไปนิดแต่ปลอดภัยโอเคค่ะแล้วก็ชี้ไปที่ตัวเองค่ะนี้ พวกเราเป็นหนอนจะทำท่ายังไง จำได้ไหมเท้าสะเอวเลยแล้วก็กระดึบกระดึบแบบนี้เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเต้นด้วยกันเลยค่ะ
น้องน่ารักจังเลย
นอนตัวน้อยตัวนิดคลานไปทีละนิดถึงจะช้าไปนิดแต่ปลอดภัย นอนไม่กินขนมนอนชอบกินใบไม้เราไม่มีส่วนคล้ายเหมือนอย่างมัน พวกเราเป็นนอนจะทำท่ายังไง ทำได้ไหมกระดึบกระดึบ กระดึบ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  พวกเราเป็นนอนจะทำท่ายังไง ทำได้ไหมกระดึบกระดึบ
กระดึบด้วย
นอนตัวน้อยตัวนิดคลานไปทีละนิดถึงจะช้าไปนิดแต่ปลอดภัย นอนไม่กินขนมนอนชอบกินใบไม้เราไม ไม่มีส่วนคล้ายเหมือนอย่างมัน กระดึบกระดึบ พวกเราเป็นนอนจะทำท่ายังไง ทำได้ไหมกระดึบกระดึบ กระดึบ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  พวกเราเป็นนอนจะทำท่ายังไง ทำได้ไหมกระดึบกระดึบ กระดึบด้วยกระดึบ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  พวกเราเป็นนอนจะทำท่ายังไง ทำได้ไหมกระดึบกระดึบ
กระดึบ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 
กระดึบ
ขอบคุณพี่ๆอนุบาลมากๆเลยครับ วันนี้พี่ๆร้องเพลงหนอนกระดึบได้เพราะมาก และพาหนอนโน้ตกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยและมีความสุข ครั้งหน้าแมวโดเลคงต้องขอให้พี่ๆอนุบาลช่วยเหลือสัตว์อื่นๆอีก มีอีกหลายตัวเลยล่ะครับ ที่อยากจะฝึกร้องและเรียนดนตรีเหมือนที่พี่ๆอนุบาลเรียนกัน แล้วมาติดตามต่อไปนะคะว่าแมวโดเรจะพาพี่ๆอนุบาลไปเจอกับสัตว์อะไรอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆอนุบาลทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเรียนวิชาดนตรีวันนี้สนุกไหมคะ วันนี้ได้ไปทั้งวอร์มเสียงแล้วก็ร้องเพลง Jingle Bell พร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังได้ไปทำกิจกรรมอะไรอีกคะคุณอิ๋ม
ยังมีการทบทวนตัวโน้ตแล้วก็ keyboard reading อีกนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปคุณครูอิมกับคุณครูปูจะพาเด็กไปเรียนเรื่องอะไรนั้น ให้เด็กติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย